ค่อยๆมาพัฒนาทักษะอื่นๆเพิ่มขึ้น หลังจากที่ผมเริ่มเข้าใจการขาย เข้าใจการปิดการขาย ผมเริ่มมาขายพูลวิลล่านะครับ เราก็จะเริ่มเข้าใจนะครับความต้องการของลูกค้า ทรงไหนที่มันสวย ทรงไหนที่เป็นแบบที่เป็นที่ต้องการของตลาดในปีนั้นๆ ในเทรนด์นั้นๆนะครับ เริ่มหาแบบที่มันตรงกับความต้องการของลูกค้า จากนั้นนะครับผมก็เริ่มมาพัฒนาเรื่องการออกแบบนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่สามารถเขียนแบบ 3D เป็นเองนะฮะ เราก็ไปจ้างหรือไปคุยกับคนที่เขาเขียนแบบ 3D เป็น หรือเราก็ไปหาภาพแบบบ้านจากในอินเทอร์เน็ตจากในนิตยสารนะครับ เอามา adapt เอามาปรับปรุงตัดส่วนนั้นเพิ่มส่วนนี้เอา และเอาไปคุยกับนักออกแบบ 3D หรือเอาไปคุยกับสถาปนิกแล้วแต่เรามีกำลังเลยครับ จนกลายเป็นแบบบ้านที่เราคิดว่าสวย จากการที่เราได้สัมผัสพูดคุยกับลูกค้า ในสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้มีตังค์นะครับ ก็จ้างเขาทำในราคา 15,000 บาทเองเขาให้มาตั้ง 13 รูป และที่สำคัญก็ติดช่างออกแบบไว้ก่อนนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะช่างออกแบบเป็นเพื่อนกัน ดังนั้นแบบ 3D ที่ผมมาในยุคแรกๆจึงราคาไม่สูง และเป็นแบบ 3D ที่เราส่งมาแล้ว เพราะเราทราบความต้องการจากลูกค้า ดังนั้นเนี่ยพอผมเริ่มเอาแบบ 3D มาขายมันเป็นแบบ 3D ที่วิเคราะห์ตลาดแล้วว่าแบบเนี้ยไปได้ ราคาแบบนี้ไปได้ ทรงแบบนี้ไปได้ เห็นไหมครับทักษะที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นทักษะที่เกิดจากประสบการณ์จากการได้สัมผัสพูดคุยกับลูกค้า ดังนั้นนะผมมาต่อยอดเรื่องการออกแบบ และพอออกแบบเสร็จผมก็มีประสบการณ์เรื่องการจ้างผู้รับเหมาบ้างแล้วเนี่ยฮะที่โครงการที่สมุทรสงครามประมาณ 3-4 หลังเราก็มาเริ่มคุยงานกับช่างที่เป็นผู้รับเหมาได้ เห็นไหมครับทักษะต่างๆเนี่ยมันถูกต่อยอดมาเรื่อยๆ จนมาถึงวันนี้สร้าง 200 กว่าหลัง มันเกิดจากการทักษะครั้งแรกในวันนั้น และมันเป็นทักษะที่ต่อเนื่องจากงานขาย ดังนั้นนะครับใครที่อยากจะเติบโตเนี่ยผมว่านะ ถ้าทุนไม่เยอะเริ่มต้นอย่างผมก็ได้นะครับ เอาไอเดียผมไปใช้ ฝึกเป็นนักขายให้ชำนาญนะครับจากหนึ่งหลังเดี๋ยวมันก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับ มันก็จะออกลูกออกหลานเป็นหลังที่2หลังที่3เรื่อยๆนะฮะ วันที่เราเริ่มทำได้1หลังเสร็จนะครับ มันไม่หยุดอยู่แค่นั้นหรอกครับ เดี๋ยวมันจะเติบโตไปเรื่อยๆ จนเป็น5หลัง จนเป็น10หลัง จนเป็น30หลัง จนเป็น100หลัง แต่อย่าลืมที่จะพัฒนาทักษะด้านอื่นๆไปด้วยนะครับ พัฒนาทักษะเรื่องการออกแบบบ้านนะครับ การก่อสร้าง รวมทั้งการขายการตลาดทำอย่างไรให้เราขายดีนะครับ และรวมทั้งการเงินและการบัญชีและการจัดการทางการเงินด้วยนะครับ บางทีเนี่ยเราขายดีจนเจ๊งก็มีนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทักษะต่างๆเนี่ยเราต้องเอามาทำควบคู่กันเพื่อให้โครงการเราเติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่อยากเริ่มต้นทำโครงการแบบที่ไม่มีทุนเยอะ น่าจะได้ไอเดียตรงนี้เอาไปใช้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ